สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อนายนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อนายจะพาไปดู รถไถแต่งนะครับ เป็นรถไถขนาดเล็กนะครับ แต่งใช้งาน ได้ตามปกตินะครับ ไปเกี่ยวหญ้าไป เอ่อเก็บมันเก็บอะไรแบบนี้นะครับนะ ไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับผม รถไถแต่งครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไป ไปเกี่ยวหญ้ามามื้อเช้าแม่นบ่ มื้อเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้ามานะครับผม เกี่ยวหญ้าแล้วก็ใส่ด้าน ด้านหลังนี่นะครับ ใส่รถพ่วงนี่นะ ถ้า บางที่ก็ถอนมันนะครับ ก็เอาผ้าปูนะครับ เดี๋ยวมันจะเหี่ยออกนะครับ นี่ครับ ไปเบิ่งเครื่องกันครับผม สำหรับเชื้อเพลิงรถคันนี้ก็คือน้ำมันดีเซลนะครับผม ระบบดีเซลนะครับ นี่ครับ ขนาดเล็กนะครับ ใส่งานไปไฮ่ไปนาขนปุ๋ยไปหว่านข้าวหว่านปุ๋ย ขนข้าวไปหว่านข้าวขนปุ๋ยไปหว่านปุ๋ยครับผม โอ้ยนี่ ใส่ได้สารพัดประโยชน์นะครับ เป็นนี่ครับ เห็นไหมครับแนวสตาร์ท เป็นเครื่องของรถไถเดินตามนะครับ เป็นเอามาแล้วก็ดัดแปลงเอานะครับ นี่นะ ไทยประดิษฐ์นะครับผม โอ้เก่งคักเด้อคนไทยเด้อ โครงสร้างนี่สองหมื่น สองหมื่นกว่านะครับ แต่แต่เครื่องนี่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ บ่รวมด้านหลังนะครับผม บางคนเพิ่นก็ ฮู้เรื่องราคาว่าเหมาะสมหรือบ่เหมาะสมนะครับ ตัวนี้พ่อนายบ่ขอออกความคิดเห็นนะครับ มักไปมักมันนะครับ นี่ โอ้เท่แฮงเด้ มีพวงมาลัยนะครับ มี ระบบเกียร์ โอ้แน่นอนแน่นอน อ่ะ ของ พ่อนายก็มีแต่คันใหญ่นะครับเนาะ มาเห็นแบบนี้ก็ เวลาไปใช้งานหน่อยๆก็เป็นตาขี่ไปเด้ครับ ขี่คันใหญ่หลายมันก็ ใช้ประโยชน์ ได้มันก็ได้หลายอยู่ดอกแต่มันก็ ใช้แตกต่างกันเนาะครับเนาะ อันนี้แบบไปเอาหญ้าเอาหยังสิก็ขี่คันนี้ไปเอาง่ายเด้ บุกเข้าไปใน ในไร่ในนาได้เลยเด้นี่ ไอ้กู เราไปยกล่องมานี่ ดำได้พร้อม ปวด ดำมันได้เลย <laughs> ที่เอง ใส่ขั้นหน่อย ว้าย <laughs> มันตาสีใหม่ตัวนี้ <laughs> มันจอดใส่แดดไว้ <laughs> โอ้ อืม เอา ใส่งานปกตินะครับ เป็นไงครับผม รถไถแต่งครับ นี่สูงหลังคานี่ จะเสมอนี่แหละหัวพ่อนายนี่แหละเออ ขั้นกระทัดรัดนะครับผม ไปง่ายมาง่าย สะดวกนะครับต่ำๆนี่ยกปุ๋ยยกเขาใส่ไปวานนี่โอ้สบาย แต่ขนาดเบาะเฮาก็แต่งนะครับผมเป็นเบาะใหม่นะ ผู้ใดมีเบาะเป็น ผ้ายางหรือว่าเป็นอันนี้ก็เอามาใส่ได้นะครับ โอ้เท่เลยครับ <laughs> อยากได้เลย นี่นี่ละความคิดของคนไทย <laughs> นี่รถไทยประดิษฐ์นะครับผม ไทยประดิษฐ์แท้ๆอะไรนี่ เอามาผสมผสานกัน บางคนอยู่แต่ในเมืองมันก็บ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ เออ นี่ก็พ่อนายก็บ่เคยเห็นนะครับ เราก็ได้มาวังใดๆนี่แหละครับ เราก็มาใส่งาน โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เป็นแต่เฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่แต่ในเมืองบ่เคยเห็นเนาะนี่ โอ้ กระทัดรัดเป็นแต่ใส่งานง่าย
ตัวนี้
นี่ครับ เจ้าของรถของแท้ครับ เอาเอาที่สัมผัสบัดนี้
เออ
ร่วมเบ็ดเสร็จนี่ขั้นนี้นี่จักหมื่นครับผม
คันนี้วะ
เอาร่วมเบ็ดเสร็จ
โอ้คันนี้ คันนี้ซื้อใส่ ซื้อเอา คือมันมีเครื่องเจ้าของซื้อเอาโค้งมาใส่
เออมีเครื่องเจ้าของโอ้เครื่องเครื่องเจ้าของเลยครับ
มีเครื่องเจ้าของ อ่า
แน่ไอ้ถามไอ้กูไอ้กูแล้วว่าเครื่องหมื่นกว่าบาทเลยวะ
เออเครื่องหมื่นกว่าบาท เครื่องกันหมื่นกว่าบาทแต่อันโค้งมันนั่นซื้อมาสองหมื่นห้า
เออเออ เครื่องหมื่นกว่าบาทแม่นเอาโค้งโค้งสองหมื่นห้า
โค้งสองหมื่นห้า
เหลือหยังอีกบาดนี้
มันก็เขาก็เขาก็ให้บักผานมาแน่ให้อันนี้มาแน่
เออโอ้ได้ฝานมาพร้อม
ได้ผานได้ล้อนี่ยังมาพร้อม ยังแต่สุดซ่อมไปซ่อมไฮดรอลิกจักหน่อยก็มันก็จะดีขึ้น
โอ้ยกล่องได้บ่ยกล่องมันได้บ่
ได้เบิด
เอ้ย ร่วมเบ็ดเสร็จ สี่หมื่น
สี่หมื่น หวานเจี๊ยบเลย
<laughs> หวานเจี๊ยบเลยครับ ใส่งานดีปกติ
แต่งานดีปกติ
โอ
รถ้ ลงทุนหน่อยต้นทุนหลายแต่กำไรหลาย
เจ้าของรถคันนี้นะครับไม่ ไปแล้วครับ โอเคครับ นี่นะครับ เจ้าของรถก็ว่า ร่วมกันนะครับ ทั้งโครงสร้างทั้งเครื่องนะครับ ก็ประมาณ สี่หมื่นนะครับ พิจารณาแล้วเหมาะสมบ่ครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผม แต่ว่าพ่อนายบ่ขอพิจารณานะครับ เพราะว่าพ่อนายบ่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อนายแล้วก็น้องชีวาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พ่อนายไปล้างมือก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ